บอกเลยครับพี่น้องครับ เอฟ ซี พระเอก น้องโอ๊ตฉลองชัยแม่ย่าบ้านกลางโอ้อยู่บ้านกลางบ่ครับนี่โอ้แน่นอนเลยครับพี่น้องครับ โอ้เสื้อสาดเต็มแล้วครับพี่น้องครับ คืนนี้นี่บัตรเท่าไหร่ครับคืนนี้ ร้อยยี่สิบบ่ครับคืนนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับพี่น้องครับ โอ้เลขานายกอบตขยุงมากขึ้นกันครับพี่น้องครับนี่ หมอลำเสียงวิหคนกพงศกร สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทำการแสดงที่องค์การบริหารส่วนตำบลขยุงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ หรือว่าทำการแสดงอยู่อบตขยุงนั่นเองนะครับพี่น้องครับค่ำคืนนี้อย่าลืมอย่าพลาดครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ผมอยู่ที่ อบต.ขยุงนะครับหรือว่าองค์การบริหารส่วนตำบลขยุง อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาทุกท่านมาเบิง การตั้งเวทีหมอลำของเสียงวิหคนกพงศกรนะครับขณะนี้เวลาก็ ประมาณบ่ายสองโมงนะครับพี่น้องครับ ขณะนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาหรือว่าบ่ายสองโมงนะครับแต่หมอลำเพิ่นมาตั้งเวทีแล้วนะครับ พ่อค้าแม่ขายก็เริ่มมาแล้วนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ร้านค้าก็เริ่มมาแล้วนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาทุกท่าน ไปเบิ่งบรรยากาศนะครับของการตั้งเวทีหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนะครับถึงทำการแสดงคืนนี้นะครับอยู่ที่ อบต.ขยุงนะครับหรือว่า องค์การบริหารส่วนตำบลขยุงนั่นเองนะครับ เพิ่นตั้งเวทีแล้วแล้วนะครับบ่ายสองนี่โอ้ยังบ่ทันแล้วครับขออภัย แต่ว่าบ่ายสองนี่ เริ่มได้ประมาณโอ้เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับพี่น้องครับนั่นแหละครับพี่น้องครับเป็นบรรยากาศ ของการตั้งเวทีหมอลำ เสียงวิหคนกพงศกรนะครับมาเบิงเสือเบิงศาสตร์นะครับพี่น้องครับ โอ้เพิ่นมาตั้งเร็วนะครับพี่น้องครับได้ข่าวว่าเมื่อคืนนี่ ได้ข่าวว่าเมื่อคืนนี่เพิ่นยกเลิกงานเพิ่นก็เลยมามาเร็วนะครับมาถึงเร็วนะครับพี่น้องครับ โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเสื้อสาดขึ้นมาเตเว่นนะครับมื้อนี้โอ้ เต็มเลยครับ เอฟ ซี เสียงวิหคนกพงศกรเนาะครับเนาะ โอ้นี่นี่นี่พระเอกเพิ่นนี่พระเอก เอฟ ซี ไปเบิ่งใกล้ๆเพิ่นเขียนบอกเลยครับพี่น้องครับ เอฟ ซี พระเอก น้องโอ๊ตฉลองชัยแม่ย่าบ้านกลางโอ้อยู่บ้านกลางบ่ครับนี่โอ้แน่นอนเลยครับพี่น้องครับ โอ้เสื้อสาดเต็มแล้วครับพี่น้องครับ คืนนี้นี่บัตรเท่าไหร่ครับคืนนี้ ร้อยยี่สิบบ่ครับขึ้นนี่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับพี่น้องครับ โอ้เลขานายกอบตขยุงมากขึ้นกันครับพี่น้องครับนี่ โอ้แน่นอนเลยครับพี่น้องคนติดไปเบิดเลยนี่ เอฟ ซี พระเอกน้องโอ๊ตฉลองชัยแม่ย่าบ้านกลางพี่นุ้ยอบตขยุงนะครับพี่น้อง โอ้ตัวนี้จองแล้วมานี่เอ้า ผ่านโล่งมาสั่นผู้นี่เอ้าจองแล้วผ่านลงขุนเพิ่นว่าจองแล้วแอดเพิ่นว่านะครับแอดยอเนียมบ่ครับ เอาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศด้วยครับเสื้อศาสตร์เต็มเบิดแล้วครับพี่น้องครับตอนนี้ หมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนะครับพี่น้องครับทำการแสดงอยู่ อบตขยุงนะครับหรือว่าองค์การบริหารส่วนตำบลขยุงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับตอนนี้ก็ การตั้งเวทีนี่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับพี่น้องครับใกล้สิแล้วแล้วครับ ทางพลก็เป็นรถขนอุปกรณ์โอ้ มื้อนี้มีลานกว้างนะครับกว้างใหญ่ที่จอดรถก็สะดวกสบายนะครับผุนเมืองหมอลำเพิ่นมีที่จอดของเพิ่นเลยนะครับพี่น้องครับ นี่คือบรรยากาศของการตั้งเวทีหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนะครับ คืนนี้คืนวันที่สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเสียงวิหคนกพงศกรทำการแสดงอยู่อบตขยุงนะครับ อบตขยุงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ โอ้พี่น้องครับเบิ่งการตั้งเวทีเพิ่นใกล้สิแล้วแล้วเด้อครับตอนนี้บ่ายสองโมงเองนะครับพี่น้อง เพิ่งจะบ่ายสองโมงครับ แต่ว่าพี่น้องเบิ่งเด้อครับเสื้อศาสตร์โอ้แสดงว่า หมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนี่เพิ่นบ่ธรรมดาเด้อครับพี่น้องเพิ่นมี เอฟ ซี อยู่ศรีสะเกษนี่หลายแห่งครับพี่น้องเอาเบิ่งเอาครับนี่ครับ โอ้ให้ให้ทุกท่านตัดสินด้วยสายตานะครับบ่ายสองโมงเด้อครับพี่น้องนี่ เอาพี่น้องก็คิดเอาว่านี่คือ ช่วงเวลาแค่บ่ายสองโมงนะครับแต่ว่าเสื้อสาดนี่เต็มแล้วครับพี่น้องผู้ใดมาสานี่ก็เสียใจน้ำเด้อครับพี่น้องครับบ่มี อ่าเสื้อสาดปูข้างหน้าก็จะได้นั่งไกลๆนะครับพี่น้องครับ เอาไปแล้วครับพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ป้าขอว่านางไก่คู่